สุดยอดผลงานของโกเล้ง ฤทธิ์มีดสั้น บทที่ห้าสิบเจ็ด เงื่อนไขการแลกเปลี่ยน ลี้คิมฮวงหัวเราะเบาๆกล่าวขึ้นว่า ข้าพเจ้าวันนี้เคยได้ยินคนกล่าวคำพูดที่น่าสนใจประโยคนึง คำพูดอะไร มันบอกว่า มือที่สามารถฆ่าคนจึงนับเป็นอาวุธได้ ฝืนหัวเราะเบาๆกล่าวสืบต่อไป มือความจริงไม่ใช่อาวุธแต่หากเป็นมือที่สามารถฆ่าคน ก็ไม่เพียงเป็นอาวุธเท่านั้น ยังเป็นอาวุธร้ายด้วย ลู่หงเซยเงียบไปแล้วคล้ายดังไม่มีท่วงท่าอย่างไร แต่หัวแม่มือกับนิ้วชี้ของมันพลันจมหายเข้าไปในพื้นโต๊ะ ไม่มีเสียงใดๆ กระทั่งสุราที่ปริ่มจอกก็ยังไม่ได้กระชอกนิ้วมือของมันแทงเข้าไปในโต๊ะคล้ายดังใช้มีดคมกริบหั่นเต้าหู้ง่ายดายเหลือเกิน ลู่หงเซยกล่าวเสียงราบเรียบ หากมือข้างนี้ก็นับเป็นอาวุธ ไม่ทราบว่าพอจะอยู่ในอันดับใดของตำราอาวุธกันนะ ตอนนี้ยังยากระบุ เพราะเหตุใดกัน เพราะอาวุธต้องใช้กับคนไม่ใช่ใช้กับโต๊ะเลย ลู่หงเซยหัวร่อแล้วหัวร่ออย่างทรนงโอหังเหี้ยมเกรียมดุดันกล่าวว่า ในสายตาของข้าพเจ้า ผู้คนในโลกนี้ความจริงก็ไม่ผิดกว่าโต๊ะตัวนี้เท่าใดนัก แต่ในจำนวนนั้นย่อมมีหลายคนที่อยู่นอกเหนือจากนี้ กี่คนกันล่ะ ลู่หงเซยกล่าวเสียงเย็นชา ข้าพเจ้าความจริงเข้าใจว่ามีหกคนตอนนี้จึงทราบว่ามีเพียงสี่คนเท่านั้น มันเหลือบไปที่อาหุยแวบหนึ่งโดยไม่ตั้งใจกล่าวสืบไป เนื่องเพราะก๊วยทรงเอียงตายไปแล้ว ยังมีอีกคนหนึ่งแม้มีชีวิตอยู่ก็ไม่ผิดกับตายเท่าใดนัก อาหุยหันหลังให้แก่ลู่หงเซยโดยไม่มีผู้ใดเห็นสีหน้าแต่พริบตานั้น สีหน้าของอาหุยเขียวคล้ำไป แสดงว่าอาหุยฟังความหมายของลู่หงเซยออก มันเข้าใจแล้ว ลี้คิมฮวงยิ้มแย้มกล่าวขึ้น คนคนนั้นก็สามารถฟื้นคืนชีพได้เช่นกัน และต้องไม่นานถึงสิบปีด้วย ไม่แน่หรอก ในเมื่อท่านสามารถฟื้นคืนชีพผู้อื่นไฉนไม่อาจฟื้นคืนชีพได้ล่ะ ก็มันผิดกัน มีที่ใดผิดกันน่ะ ลู่หงเซยกล่าวเสียงเย็นชา เนื่องเพราะการตายของข้าพเจ้าไม่ใช่ตายในมืออิสตรีและหัวใจก็ไม่เคยตายเลย เสียงเปลืองดังสนั่น จอกสุราเคลือบในมืออาหุยแหลกละเอียดไปแล้ว แต่อาหุยยังนั่งสงบนิ่งอยู่ที่นั่นไม่ได้เคลื่อนไหวแม้แต่น้อย ลู่หงเซยยังไม่ทันเหลือบแลสักแวบเดียวจับตามองลี้คิมฮวงพลางกล่าวต่อไปว่าการออกสู่ยุทธภพในครานี้ของข้าพเจ้าเพื่อต้องการหาคนสี่คน ยืนยันว่ามือของข้าพเจ้าพอจะนับเป็นอาวุธร้ายได้หรือไม่ ดังนั้นข้าพเจ้าจึงรอท่านอยู่ที่นี่ ลี้คิมฮวงอึ้งอยู่เนิ่นนานจึงกล่าวช้าๆท่านต้องการยืนยันให้ได้งั้นเหรอ แน่นอน ท่านต้องการยืนยันให้ผู้ใดดูกัน ให้แก่ตัวเอง ใช่แล้ว ไม่ว่าผู้ใดก็ต่างหลอกลวงกันได้ มีแต่ตัวของตัวเองเท่านั้นที่ไม่อาจหลอกตัวเองได้ตลอดกาล ลู่หงเซยลุกขึ้นเน้นทีละคำ ข้าพเจ้ารอท่านอยู่ด้านนอก ผู้มานั่งดื่มกินในร้านเกี๊ยวนี้ไม่ทราบไปจนหมดสิ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ เล่งเหลงขบริมฝีปากแนบแน่นคล้ายดังแตกตื่นจนตะลึงตะลาน ลี้คิมฮวงลุกขึ้นช้าๆ เล่งเหลงคว้าแขนเสื้อลี้คิมฮวงไว้กระซิบเบาๆว่า
ท่าน หรือท่านต้องออกไปให้ได้
ลี้คิมฮวงยิ้มอย่างขมขื่นกล่าวว่า ชั่วชีวิตหนึ่งของคนเรามีบางครั้งมีบางเรื่องที่จำต้องเผชิญ และจะไม่มีวันหลบหลีกพ้นได้เด็ดขาดเลย สายตาเบือนมาที่อาหุย อาหุยไม่ได้เหลียวมา ลู่หงเซยเดินจากประตูไปแล้ว อาหุยพลันร้องขึ้น ช้าก่อน ลู่หงเซยชะงักเท้าไว้แต่ไม่ได้หันร่างส่งเสียงเย็นชา เฮ้อหรือท่านก็มีวาจาจะกล่าว ใช่ข้าพเจ้าใคร่จะยืนยันเรื่องประการหนึ่ง ท่านคิดจะยืนยันเรื่องใดกัน อาหุยกำหมัดแนบแน่นในมือยังมีเศษเคลือบของจอกสุราอยู่ โลหิตสดๆหยดจากง่ามมือมาไม่ขาดสาย อาหุยเน้นทีละคำ ข้าพเจ้าเพียงต้องการยืนยันว่าข้าพเจ้ายังมีชีวิตอยู่หรือตายไปแล้วกันแน่ ลู่หงเซยหันกลับมาทันที มันคล้ายดังว่าจวบจนบัดนี้จึงเพิ่งเห็นอาหุยก็ปาน จากนั้นแก้วตาของมันหดทีละน้อยเบะปากเป็นรอยยิ้มอันเหี้ยมอำมหิตกล่าวขึ้นว่า ดีมากข้าพเจ้ารอคอยท่าน สุสาน แต่ละวันในยุทธภพต่างมีการต่อสู้เสี่ยงชีวิต บุคคลประเภทต่างๆสาเหตุก็ผิดแปลกแตกต่างใช้การต่อสู้วิธีต่างๆมาเสี่ยงชีวิตกัน แต่ในสถานที่ต่อสู้เสี่ยงชีวิตมีอยู่ไม่กี่ประเภท ในป่าในเขาในสุสาน หากเป็นการต่อสู้ที่ไม่ตายฟากฝ่ายหนึ่งไม่ยอมเลิกราในจำนวนสิบครั้งนั้นต้องเลือกอยู่ในสถานที่ดังเช่นนี้ถึงเก้าครั้งแสดงว่าตัวของสถานที่ก็มีสัญลักษณ์ของความตายอยู่ วิการสงัดแล้วมีหมอกหนา ลู่หงเซยสวมอาภรณ์ขาวปานหิมะยืนอยู่ที่หน้าป้ายห่วงสุยสีเทาอย่างเยือกเย็นมองไปในหมอกวิการอันวังเวงเฉกเช่นยมทูตจากโลกันจะบอกข่าวตายให้แก่ผู้คนก็ปาน เล่งเหลงยืนกระแสะข้างกายลี้คิมฮวงคล้ายดังสั่งระริกอยู่ เป็นหนาวหรือหวาดกลัวกันแน่ อาหุยกล่าวขึ้นว่า ท่านออกไป ร่างของเล่งเหลงหดถอยไปด้านหลังเล็กน้อยกล่าวขึ้นว่า
แต่ข้าพเจ้า
ใช่ ท่าน ท่านนั่นแหละออกไป เล่งเหลงขบริมฝีปากเงยหน้ามองลี้คิมฮวงสายตาของลี้คิมฮวงคล้ายดังเหม่อมองไปในทางสุดไกล เป็นหัวใจของลี้คิมฮวงไกลหรือเป็นหมอกหนาที่ไกลเกินไป เล่งเหลงก้มศีรษะอ้อมแอมขึ้นว่า
วาจาที่พวกท่านจะกล่าวข้าพเจ้าไม่อาจฟังได้หรือไง
อาหุยส่งเสียงกระด้าง ท่านไม่อาจฟัง ไม่ว่าผู้ใดต่างไม่อาจฟังทั้งสิ้น ลี้คิมฮวงถอนใจกล่าวเสียงนุ่มนวล ผู้อื่นอยู่เป็นเพื่อนท่านมาหลายวัน ท่านอย่างน้อยก็ควรไปเป็นเพื่อนมันบ้างนะ เล่งเหลียงก้มศีรษะเงียบงันไปครู่หนึ่งจึงขยี้เท้าร้องดังๆ
เอาเลย ข้าพเจ้าไม่ต้องการอยู่ที่นี่เลย ความจริงไม่คิดจะมาเลย พวกท่านนี้ไม่รู้จักเรื่องอะไรเลย รู้จักแต่ฆ่าท่าน ฆ่าเรา เราฆ่าท่าน ท่านฆ่าเรา เพราะสาเหตุใดกันแน่ กระทั่งพวกท่านเองก็ไม่ทราบ หากเป็นเช่นนี้จึงนับเป็นวีรบุรุษ ข้าพเจ้าขอให้วีรบุรุษทั้งแผ่นดินต่างตายหมดสิ้นจึงจะดี
ลี้คิมฮวง ลู่เหิงเซย อาหุย ต่างฟังอย่างสงบ จากนั้นจับตามองนางวิ่งไปอย่างเยือกเย็น อาหุยกระทั่งเหลือบแลนางก็ยังไม่เคย รอจนเสียงฝีเท้านางไปไกลแล้ว จึงเงยหน้ากล่าวกับลี้คิมฮวง ข้าพเจ้าไม่เคยขอร้องท่าน ใช่หรือไม่ ใช่แล้ว ท่านไม่เคยวิงวอนผู้ใดทั้งสิ้น บัดนี้ข้าพเจ้ามีเรื่องต้องการวิงวอนท่าน ท่านบอกมาเถอะ ในครั้งนี้ ไม่ว่าอย่างไร ท่านก็ไม่อาจขัดขวางข้าพเจ้าอีก ต้องปล่อยให้ข้าพเจ้าไป หากท่านชิงลงมือ ข้าพเจ้าก็จะจะตาย ลี้คิมฮวงมีแววเจ็บปวดอย่างยิ่งกล่าวช้าๆว่า แต่ว่าท่าน ท่านไม่จำเป็นต้องทำเรื่องนี้เลย ข้าพเจ้าต้องทำ ต้องทำเรื่องนี้ เพราะว่า สีหน้าของอาหุยยิ่งเจ็บปวดกว่า กล่าวต่อด้วยความรันทด เนื่องเพราะลู่หงเซยพูดไม่ผิดเลย หากเป็นเช่นนี้ต่อไป ข้าพเจ้ามีชีวิตอยู่ก็ไม่ผิดกับตายแล้วเลย ข้าพเจ้าจะไม่ยอมปล่อยโอกาสนี้ผ่านไป โอกาสงั้นเหรอ ข้าพเจ้าต้องการฟื้นคืนชีวิต หากต้องการมีชีวิตใหม่ นี่เป็นโอกาสสุดท้ายของข้าพเจ้าแล้ว หรือท่านต่อจากนี้จะไม่มีโอกาสแล้วอาหุยสั่นศีรษะกล่าวขึ้นว่า แม้ว่าต่อจากนี้ยังมีโอกาส แต่ข้าพเจ้า หากข้าพเจ้าสูญเสียความกล้า วันหน้าจะไม่มีทางกระตุ้นให้ฮึกเหิมห้าวหาญได้อีกแล้วตลอดกาล หากคนใดถูกกระทบกระเทือนใจรุนแรงเกินไป ก็จะกลายเป็นเงียบขรึม หากเงียบขรึมเนิ่นนาน ไม่ว่าคนที่เข้มแข็งปานใดก็จะกลายเป็นอ่อนแอลงได้ ความฮึกเหิมห้าวหาญต้องสาบสูญไปหมดสิ้น ลี้คิมฮวงอึ้งอยู่เนิ่นนานถอนใจกล่าวขึ้นว่า เจตนาของท่านข้าพเจ้าเข้าใจ แต่ว่า ข้าพเจ้าทราบว่าข้าพเจ้าลงมือช้าแล้ว เนื่องเพราะในสองปีนี้ข้าพเจ้ารู้สึกตัว ปฏิกิริยาของข้าพเจ้าช้าลงทุกวัน กระทั่งชาด้านไปแล้ว ลี้คิมฮวงกล่าวเสียงนุ่มนวล ขอเพียงท่านมีกำลังใจเด็ดเดี่ยว ทุกสรรพสิ่งต่างฟื้นฟูขึ้นมาได้ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาสมควรนะ ตอนนี้เป็นเวลาสมควรแล้ว ตอนนี้งั้นเหรอ เพราะอะไรกันน่ะ อาหุยแบมือออกช้าๆ ฝ่ามือนองด้วยโลหิตสดๆ เศษเคลือบที่แตกกระจายของจอกสุรายังฝังอยู่ในเนื้อ อาหุยกล่าวช้าๆว่า เนื่องเพราะตอนนี้ข้าพเจ้าจึงพบเห็นความเจ็บปวดของเนื้อหนัง มีเพียงพอที่จะลดทอนความเจ็บปวดของจิตใจให้เบาบางลงได้เท่านั้น ยังพอจะกระตุ้นให้ผู้คนแจ่มใสคึกคัก และพอจะบันดาลให้คนมีความปราดเปรียวขึ้นด้วย อาหุยกล่าวไม่ผิด ความจริง ความเจ็บปวดพอจะเสียดแทงประสาทผู้คนให้บันดาลให้รู้สึกยิ่งปราดเปรียว และพอบันดาลให้พลังลึกลับที่ซ่อนอยู่ในตัวปะทุออกมา แม้นับว่าเป็นม้า เมื่อท่านใช้แส้โบยมัน บันดาลให้มันรู้สึกเจ็บปวด มันก็จะยิ่งวิ่งเร็วกว่าเดิม สัตว์ป่าที่บาดเจ็บมักจะน่ากลัวกว่ายามปกติมากนัก ลี้คิมฮวงครุ่นคิดแล้วกล่าวขึ้นว่า ท่านมีความมั่นใจไหม ท่านไม่เชื่อมั่นตัวข้าพเจ้าแล้วเหรอ ลี้คิมฮวงหัวเราะตบบาอาหุยกล่าวขึ้นว่า ดีมาก ท่านไปเถอะ อาหุยยังครุ่นคิดอยู่ในที่สุด ก็อดไม่ได้ต้องกล่าวขึ้นว่า แม่นางน้อยเมื่อครู่นั้น นางเป็นใครกันนะ นางมีชื่อว่าเล่งเหลง น่าเวทนาอย่างยิ่งเช่นกัน ข้าพเจ้ารู้แต่ว่านางรู้จักโป้ปดเก่งเหลือเกิน นางไม่ได้รอคอยท่านจริงๆหรอก ที่นางรอท่านอาจบางทีเพราะมีสาเหตุอื่น หากนางรอท่านจริง ย่อมต้องมีความกังวลในตัวท่าน อาจบางที สภาพของท่านตอนนี้ ไม่ว่าผู้ใดต่างต้องดูออกว่าท่านถูกทรมานมามากมายแค่ไหน แต่ทว่านางกลับไม่ได้ถามท่านเลยว่า ท่านไฉนกลับกลายเป็นสภาพนี้ ลี้คิมฮวงกล่าวเสียงราบเรียบ อาจบางทีนางยังไม่มีโอกาสถาม หากสาวน้อยนางใด มีความกังวลห่วงใยใครสักคนจริงๆ ต้องไม่รอโอกาสใดๆ นางต้องถาม ลี้คิมฮวงอึ้งไปชั่วครู่ หัวเราะแล้วถามขึ้น หรือว่าท่านกลัวข้าพเจ้าจะหลงกลนาง ข้าพเจ้ารู้แต่ว่า นางไม่ได้กล่าววาจาจริงใจ ลี้คิมฮวงกล่าวขึ้นว่า หากท่านต้องการมีชีวิตเบิกบานขึ้นบ้าง ก็อย่าหวังให้สตรีกล่าววาจาจริงใจกับท่านเลย หรือว่าท่านมีความเห็นว่า สตรีทุกนางล้วนโป้ปดมดเท็จ ลี้คิมฮวงไม่ปรารถนาตอบคำถามนี้โดยตรง จึงกล่าวว่า ถ้าท่านเป็นคนชาญฉลาดจริงแล้วก็ วันข้างหน้าอย่าได้เปิดเผยคำโป้ปดของสตรีต่อหน้านางเป็นอันขาด เนื่องเพราะแม้ว่าท่านเปิดเผยได้ นางยังคงต้องแก้ตัว แม้นับว่าท่านไม่เชื่อฟังคำแก้ตัว หรือคำอธิบายของนาง นางยังคงไม่ยินยอมรับว่านางโป้ปดมดเท็จเด็ดขาดเลย <laughs> ดังนั้นหากท่านพบกับสตรีที่โป้ปดมดเท็จ วิธีที่ดีที่สุดก็คือแสร้งทำเป็นเชื่อถือนางสนิทใจ ไม่เช่นนั้นเท่ากับท่านหาความลำบากให้ตัวเองแล้ว อาหุยเพ่งมองลี้คิมฮวงแน่วนิ่งเป็นเวลาเนิ่นนาน ลี้คิมฮวงจึงถามขึ้น หรือท่านยังมีวาจาจะกล่าว อาหุยพลันหัวร่อบ้าง <laughs> แม้นับว่ามีก็ไม่ต้องพูดแล้ว เนื่องเพราะที่ข้าพเจ้าต้องการกล่าว ท่านก็ทราบหมดสิ้นแล้วนี่ มองดูหลังอาหุยที่เดินไป จิตใจของลี้คิมฮวงต้องเบิกบานขึ้นจนบอกไม่ถูก อย่างไรก็ตาม บุรุษหนุ่มที่เข้มแข็งทรนงไม่ได้ล้มลงไปดังที่วิตก และในครานี้ มันแม้กล่าววาจามากมาย แต่ถึงกับไม่ได้พาดพิงถึงลิ่มเซียนยีเลย ความรักอย่างไรก็ไม่อาจยึดครองชีวิตของชายชาตรีไปจนหมดสิ้น อาหุยอย่างไรก็เป็นชายชาตรีคนหนึ่ง หากชายชาตรีรู้สึกว่าการมีชีวิตเป็นเรื่องอัปยศมันต้องไม่ยินยอม ไม่อาจพบสตรีที่มันรักไปตลอดกาล ยินยอมออกซัดเซพเนจร ยินยอมตาย เนื่องเพราะมันรู้สึกว่าไม่อาจแบกหน้าไปพบนาง แต่อาหุยจะสามารถได้ชัยกับลู่หงเซยหรือไม่ หากครั้งนี้มันพ่ายแพ้ แม้ว่าลู่หงเซยไม่ฆ่ามัน มันยังจะแบกหน้ามีชีวิตอยู่ต่อไปได้หรือ ลี้คิมฮวงก้มตัวลงไออย่างรุนแรง ลี้คิมฮวงไอจนมีโลหิตออกมา ลู่หงเซยยังคงรออยู่ที่นั่น ไม่ได้กล่าววาจาแม้สักคำ คนผู้นี้นับว่าสะกดใจได้หนักแน่นเยือกเย็นจริงๆ มีแต่ศัตรูที่สะกดใจได้เยือกเย็น จึงเป็นคู่มือที่น่าสะพรึงกลัว อาหุยพลันกระชากเสื้อขาดออกมา ใช้มือที่นองด้วยโลหิตสดๆ ถูไปตามตัวตลอดเวลา เศษจอกสุรากรีดผิวหนังเป็นแผลอีก โลหิตแม้ว่าอยู่ในหมอกวิกาลที่เลือนราง ดูแล้วยังคงแดงฉาน มีแต่โลหิตแดงฉานจึงสามารถกระตุ้นสัญชาตญาณดั้งเดิมของมนุษย์ให้ลุกโชน สัญชาตญาณดุร้ายของสัตว์ป่า อาจบางทีความรักหรือความแค้นก็สามารถกระตุ้นได้ แต่ไม่ตรงและรวดเร็วเท่าโลหิตสดๆ อาหุยคล้ายดังได้กลับสู่ป่าดงทึบอีกครั้ง หากเจ้าต้องการมีชีวิตก็ต้องให้ศัตรูของเจ้าตาย ลู่หงเซยจับตามองอาหุยที่เดินใกล้เข้ามาทุกขณะ พลันรู้สึกมีพลังกดดันที่ไร้สภาพแผ่ซ่านเข้ามา ลู่หงเซยพลันรู้สึกว่าที่เดินเข้ามาไม่ใช่มนุษย์เลย แต่เป็นสัตว์ป่าตัวหนึ่ง สัตว์ป่าที่บาดเจ็บ การผิดกันระหว่างศัตรูกับสหายเฉกเช่นความผิดกันของเป็นและตาย หากมีคนต้องการให้ท่านตาย ท่านก็ต้องให้มันตาย ในความนี้ไม่มีทางพอจะให้เลือกเฟ้นได้ นี่คือหลักการของชีวิตในป่าทึบดงดิบ แล้วก็เป็นหลักการของชีวิตด้วย คำว่าอโหสิ มีบางสถานการณ์ที่ไม่เหมาะสมจะใช้ และไม่สมควรใช้ด้วย โลหิตหลั่งไหล หลั่งไหลไม่ขาดสาย กล้ามเนื้อทุกส่วนบนร่างอาหุยสั่นระริกด้วยความเจ็บปวด แต่มือของอาหุยยิ่งนานยิ่งมั่นคง ดวงตายิ่งนานยิ่งมีประกายเหี้ยมอำมหิต ลู่เหิงเซยไม่มีปัญญาที่จะเข้าใจได้ตลอดกาลไฉนบุรุษหนุ่มคนนี้พลันแปลเปลี่ยนในชั่วเวลาขณะเดียวได้ แต่ลู่หงเซยกลับเข้าใจเพลงกระบี่ของอาหุยกระจ่างนัก ความน่ากลัวในเพลงกระบี่ของอาหุยไม่ใช่อยู่ที่เร็ว และอำมหิต แต่เป็นอยู่ที่มั่นคงและแม่นยำ อาหุยลงมือก็ปลิดชีวิตคู่ต่อสู้ อย่างน้อยต้องมีความมั่นใจถึงเจ็ดส่วน อาหุยจึงยอมลงมือ ดังนั้นอาหุยจำต้องรอ รอจนฝ่ายตรงข้ามมีจุดอ่อนช่องว่างปรากฏ รอให้ฝ่ายตรงข้ามเปิดช่องว่าง อาหุยสามารถรอคอยได้เนิ่นนานยิ่งกว่าผู้คนส่วนมากบนโลกนี้ แต่บัดนี้ลู่หงเซยคล้ายดังตกใจ ไม่เปิดโอกาสให้อาหุยอีก ลู่หงเซยดูแล้วคล้ายยืนอย่างธรรมดา ไม่ได้เกรงกำลังตั้งท่า ทุกส่วนสัตว์ของร่างกายดูแล้วคล้ายมีช่องว่างมากมาย กระบี่ของอาหุยคล้ายดังพอจะแทงเข้าใส่ทุกส่วนสัตว์ของร่างกายมันได้ แต่ส่วนสัตว์ช่องว่างมากเกินไปก็กลายเป็นไม่มีช่องว่าง ตลอดร่างของมันคล้ายดั่งเป็นร่างเปล่า คำว่าว่างเปล่านี้ก็คือจุดสุดยอดของหลักวิทยายุทธ ลี้คิมฮวงที่จับตาดูแต่ไกลปรากฏแววหวั่นวิตกขึ้นมาบ้างแล้ว นับว่าลู่หงเซย ยิงในตัวเองได้แล้วจริงๆลี้คิมฮวงนึกไม่ออกเด็ดขาดว่าพลังฝีมือของมันจะสูงถึงปานนี้ และก็ดูไม่ออกว่าอาหุยมีความหวังใดสามารถเอาชัย เนื่องเพราะอาหุยไม่มีโอกาสจะลงมือเลยจริงๆวิการยิ่งดึก ในสุสานมีประกายสีเขียววูบขึ้น นั่นเป็นไฟปีศาจ ลมที่พัดเป็นลมตะวันตกใบหน้าของลู่หงเซยพอดีหันสู่ตะวันตก มีลมโชยพัด ไฟปีศาจลูกนั้นลอยตามลมมาถึงเบื้องหน้าของลู่หงเซย ตาที่สงบเยือกเย็นของลู่หงเซยพลันกระพริบ มือซ้ายก็เคลื่อนไหวคล้ายดั่งจะปัดไฟปีศาจนั้นออกไป แต่อดกลั้นไว้ได้ในทันที ในการต่อสู้ที่ใช้ชีวิตเป็นเดิมพัน ท่วงท่าที่ไม่จำเป็นใดๆต่างพอจะนำความตายมาให้ได้ทั้งสิ้น แต่ทว่าแม้มือของมันไม่ได้ขยับเคลื่อนไหว แต่กล้ามเนื้อตั้งแต่ไหล่ซ้ายลงมาถึงลำแขน เพราะเกิดความคิดจะเคลื่อนไหวจึงได้ตื่นตัวขึ้นมาไม่อาจจะรักษาความว่างเปล่านั้นไว้ได้อีก นี่ย่อมไม่อาจนับเป็นโอกาสดี แต่โอกาสที่เลวร้ายยิ่งกว่านี้ก็ยังประเสริฐกว่าไม่มีโอกาสมากนัก ขอเพียงมีโอกาสอาหุยต้องไม่ยอมปล่อยผ่าน กระบี่ของอาหุยพุ่งไปแล้ว กระบี่นี้มีความสำคัญใหญ่หลวงเหลือประมาณ ชะตาชีวิตของอาหุย จะเปลี่ยนแปลงไปกับการได้ผลหรือว่าความล้มเหลวของกระบี่นี้ หากกระบี่นี้ได้ผลอาหุยนับแต่นี้จะคึกคักเข้มแข็งลบล้างความอัปยศพ่ายแพ้ในครั้งหนึ่งไปได้ หากกระบี่นี้ล้มเหลว อาหุยเห็นทียิ่งต้องท้อแท้ทอดอาลัย ยังคงตกต่ำลงไป ถ้าอย่างนั้นแม้นับว่ายังมีชีวิตรอดอยู่ได้ ก็จะกลายเป็นดังที่ลู่หงเซยบอกว่ามีชีวิตอยู่ไม่สู้ตาย กระบี่นี้นับว่ามีแต่ต้องสำเร็จไม่อาจล้มเหลว แต่กระบี่นี้จะสามารถได้ผลจริงหรือไม่ ประกายกระบี่วูบวาบขึ้นหยุดชะงัก เสียงดังเปาะ กระบี่หัก อาหุยก้าวถอยหลัง กระบี่ในมือเหลือครึ่งเล่มเท่านั้น อีกครึ่งที่หักไป ถูกหนีบอยู่ในสองนิ้วของลู่หงเซย แต่ปลายกระบี่ได้แทงเข้าใส่ไหล่ของมันแล้ว มันแม้จะคีบกระบี่ของอาหุยอยู่แต่แสดงว่ายังลงมือช้าไปบ้าง โลหิตสดๆไหลจากไหล่ซ้ายของมันเป็นทาง กระบี่นี้นับว่าได้ผลแล้ว ใบหน้าของอาหุยคล้ายดังปรากฏประกายอันพิสดารเจิดจ้า ประกายของชัยชนะ แต่ใบหน้าของลู่หงเซยกลับไม่มีความรู้สึกสักน้อยนิด เพียงแต่จับตามองอาหุยอย่างเย็นชา กระบี่หักยังคงอยู่บนไหล่แต่มันก็ไม่ได้ชักออกมา อาหุยก็มีแต่ยืนอย่างสงบเยือกเย็น ไม่ได้มีทีท่าจะลงมืออีก ความหงุดหงิดกลัดกลุ้มทั้งมวลของอาหุยได้ระบายในกระบี่นี้แล้ว ที่อาหุยต้องการเพียงชัยชนะ ไม่ใช่ชีวิตของผู้อื่น ลู่หงเซยคล้ายดังรอให้อาหุยลงมือ รอเป็นเวลานานกล่าวขึ้น ดีดีมาก ความหมายของวาจานี้แจ่มชัดยิ่ง สามารถได้ยินคำพูดนี้จากปากของบุคคลเยี่ยงนี้ นับว่ากระตุ้นให้ผู้คนรู้สึกคึกคักแจ่มใส รู้สึกทรนงภาคภูมิได้ แต่ก่อนมันจากไปยังกล่าวอีกคำหนึ่งว่า ลี้คิมฮวงพูดไม่ผิด ไม่ได้ดูท่านผิดด้วย คำพูดนี้เป็นความหมายอะไร ลี้คิมฮวงเคยบอกอะไรกับมัน ในที่สุดร่างของลู่หงเซยก็หายไปในหมอกยามค่ำคืน ใบหน้าที่ยิ้มแย้มของลี้คิมฮวงปรากฏขึ้นอีกคราหนึ่ง ลี้คิมฮวงตบไหล่อาหุยหนักๆกล่าวอย่างยิ้มแย้ม สมเป็นท่านจริงๆ ข้าพเจ้าทราบแต่แรกแล้วว่าการกระทบกระเทือนน้อยนิดนั้นต้องไม่สามารถบีบคั้นให้ท่านท้อแท้ ในโลกไม่มีขุนพลที่ได้ชัยชนะตลอดกาล แม้แต่ข้าพเจ้ายังมีบางเวลาพ่ายแพ้ อย่าว่าแต่มนุษย์เลย หัวเราะด้วยความเบิกบานกว่าเดิม แล้วกล่าวสืบไป นับแต่นี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าจะยิ่งเชื่อมั่นตัวท่านกว่าเดิม อาหุยสอดคำขึ้น หรือท่านคิดว่าข้าพเจ้านับแต่นี้จะไม่พ่ายแพ้อีก ลี้คิมฮวงกล่าวอย่างยิ้มแย้ม พลังฝีมือของลู่หงเซยไม่ได้ด้อยกว่าใครทั้งสิ้น กระทั่งมันยังหลบกระบี่ท่านไม่พ้น เกรงว่าในโลกจะไม่มีผู้ใดสามารถหลบพ้นอีกแล้ว แต่ทว่าข้าพเจ้ารู้สึกว่าชัยชนะครั้งนี้ออกจะฝืนไปบ้าง ฝืนไปบ้างงั้นเหรอ ข้าพเจ้าลงมือไม่ได้เร็วเท่าสมัยก่อนแล้ว ใครว่าล่ะ ไม่ต้องให้คนอื่นว่าหรอก ข้าพเจ้าเองก็สามารถรู้สึกได้ สายตาของอาหุยยังเหม่อมองดูทิศทางที่ลู่หงเซยลับหายไป กล่าวช้าๆ ข้าพเจ้ารู้สึกว่ามันความจริงต้องเอาชนะข้าพเจ้าได้ มันต้องลงมือไม่ช้ากว่าข้าพเจ้าแน่นอน พลังฝีมือของมันสูงอย่างยิ่งจริงๆ กระทั่งยังอาจสูงกว่าท่าน แต่ท่านกลับฉวยโอกาสที่ดีที่สุดได้ นี่จึงเป็นปมเด่นที่สุดของท่าน ผู้อื่นไม่มีทางทัดเทียมท่านได้เด็ดขาด ดังนั้นท่านจึงสามารถเอาชนะได้ล่ะ <laughs> เฮ้อดังนั้นลู่หงเซยแม้พ่ายแพ้ แต่ไม่ใช่ไม่ยอมนับถือ แม้แต่บุคคลอย่างมันยังนับถือท่าน หรือท่านไม่มีความมั่นใจในตัวเองเลย ในที่สุดอาหุยก็หัวเราะแล้ว กับคนที่เคยได้รับการกระทบกระเทือนมา ในโลกยังจะมีความใดประเสริฐเลิศกว่าคำปลอบของมิตรสหายเล่า ลี้คิมฮวงยิ้มพลางกล่าวต่อไป ยังไงก็ตาม เรื่องนี้สมควรฉลอง ท่านพอใจเฉลิมฉลองเยี่ยงไรดี อาหุยหัวเราะ <laughs> สุรา ย่อมเป็นสุรา นอกจากสุราแล้วยังมีอะไรอีกล่ะ ลี้คิมฮวงหัวเราะเสียงก้อง <laughs> ใช่แล้ว ย่อมเป็นสุรา หากตอนเฉลิมฉลองไม่มีสุราแล้วล่ะก็ใหญ่ไม่ใช่คล้ายอาหารไม่ได้ใส่เกลือ อาหุยยิ้มสอดคำขึ้น นั่นยังนับว่าจืดชืดกว่าอาหารที่ไม่ได้ใส่เกลือซะอีกนะ ความชืดชาไร้รสชาติเยี่ยงนั้น นับว่าคล้ายตอนแสดงความรักยังใส่เสื้อผ้าอีกเจ็ดแปดชิ้น อาหุยหลับไปแล้ว สุรานับว่าพิสดารอย่างยิ่งจริงๆ บางครั้งกระตุ้นให้คึกคัก บางครั้งสามารถบันดาลให้คนหลับไหล หลายวันนี้อาหุยแทบไม่เคยหลับนอนมาเลย แม้ว่านอนแต่ก็ต้องรีบตื่นโดยเร็ว อาหุยคิดไม่ออกว่าตอนอยู่บ้านไฉนจึงล้มตัวลงนอนแล้วหลับสนิทคล้ายสุกรตาย รอจนอาหุยหลับแล้วลี้คิมฮวงจึงเดินออกมาจากโรงเตี๊ยม อ้อมออกถนนอีกสายหนึ่ง ยังมีโรงเตี๊ยมอีกแห่งหนึ่ง ลี้คิมฮวงพลันกระโดดเข้าไปในลานตึกของโรงเตี๊ยมนั้น ดึกดื่นค่อนคืนลี้คิมฮวงจงใจมาโรงเตี๊ยมนี้ด้วยสาเหตุใดกัน ใกล้จะสว่างแล้ว แต่ห้องพักทางด้านหลังยังมีห้องหนึ่งจุดโคมไฟสว่างอยู่ ลี้คิมฮวงเคาะประตูเบาๆ ในห้องมีเสียงดังขึ้นทันที ลี้ทำหวยใช่ไหม ใช่แล้ว ประตูเปิดออกแล้ว ผู้ที่เปิดประตูถึงกับเป็นลู่หงเสย มันไฉนมาอยู่ที่นี่ ลี้คิมฮวงไฉนทราบว่ามันอยู่ที่นี่ เหตุใดมาหามัน หรือระหว่างทั้งสองนั้นมีสัญญาลับใดอยู่กันแน่ ริมฝีปากของลู่หงเซยปรากฏรอยยิ้มอันกระด้างเย็นชาดังเดิม กล่าวเสียงเย็นชาว่า ลี้ทำหวยเป็นคนมีสัจจะจริงๆ มาแล้วจริงๆ เสียงดรุณีนางหนึ่งสวนคำขึ้น
ข้าพเจ้าบอกแต่แรกแล้ว ขอเพียงมันรับปาก ต้องไม่เสียสัตย์เด็ดขาดเลย
ที่ยืนอยู่ด้านหลังลู่หงเซยถึงกับเป็นเล่งเหลง เล่งเหลงไฉนมาอยู่ร่วมกับลู่หงเซย ลี้คิมฮวงเคยรับปากเรื่องใดกันแน่ แสงโคมไฟเลือนรางอย่างยิ่งแต่ใบหน้าของลี้คิมฮวงกลับซีดขาวจนน่าสะพรึงกลัวเดินเข้ามาอย่างเงียบงัน พลันคารวะให้ลู่หงเซยจรดพื้นกล่าวว่า ข้าพเจ้าขอบคุณท่าน ลู่หงเซยกล่าวเสียงราบเรียบท่านไม่ต้องขอบคุณข้าพเจ้า เนื่องเพราะนี่เป็นการแลกเปลี่ยนไม่ว่าใครก็ไม่ต้องขอบคุณใคร ลี้คิมฮวงยิ้มแย้มกล่าวเสียงราบเรียบ การแลกเปลี่ยนแบบนี้ ไม่ใช่ว่าแต่ละคนต่างยอมรับปากได้ข้าพเจ้ายังต้องขอบคุณท่าน ก็นับเป็นการแลกเปลี่ยนที่พิเศษอย่างยิ่งจริงๆ ตอนท่านสั่งเล่งเหลงมาบอกกับข้าพเจ้านั้นข้าพเจ้าก็ต้องตื่นตระหนกอย่างยิ่ง ดังนั้นข้าพเจ้าจึงสั่งให้นางอธิบายกระจ่างกว่านี้บ้าง ความจริงไม่ต้องอธิบายข้าพเจ้าก็เข้าใจกระจ่างอย่างยิ่ง ท่านต้องการให้ข้าพเจ้าแกล้งแพ้อาหุยเพื่อหวังให้มันคึกคักเข้มแข็งไม่ทอดแท้อะไรต่อไป ข้าพเจ้ามีความมุ่งหมายเช่นนี้จริงๆเนื่องเพราะอาหุย มีคุณค่าควรให้ข้าพเจ้าทำเยี่ยงนี้จริงๆนั่นเนื่องเพราะท่านเป็นสหายของมันแต่ข้าพเจ้าไม่ใช่ ข้าพเจ้านึกไม่ถึงเลยว่าในโลกจะมีคนที่เสนอเงื่อนไขเหลวไหลปานนี้ต่อข้าพเจ้า แต่ในที่สุด ท่านก็รับปาก ดวงตาของลู่หงเซยเป็นประกายคล้ายกระบี่จับนิ่งอยู่บนใบหน้าลี้คิมฮวงกล่าวช้าๆขึ้นว่า ท่านคำนวณแน่แล้วเหรอว่าข้าพเจ้าต้องรับปาก ข้าพเจ้าอย่างน้อยยังมีความมั่นใจอยู่บ้าง เนื่องเพราะข้าพเจ้าดูออกว่าท่านไม่ได้เป็นคนธรรมดาสามัญ และก็มีแต่คนเหนือธรรมดาดุจท่านนี่แหละ จึงจะยอมรับปากกระทำเรื่องผิดธรรมดาเช่นนี้ ลู่หงเซยจับตามองแน่วนิ่ง ประกายตาเริ่มนุ่มนวลทีละน้อยกล่าวว่า แล้วท่านก็คำนวณแน่ว่ามันต้องไม่ปลิดชีวิตข้าพเจ้า ข้าพเจ้าทราบ เมื่อผลแพ้ชนะปรากฏแล้ว อาฮุยต้องไม่ลงมือต่อเป็นอันขาดเลย จบบทที่ห้าสิบเจ็ด